สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สามนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สามกับสี่นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับสี่มาแปดสี่ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมสำหรับสายรูดนะครับผม และก็สี่หนึ่งในรอบพิเศษ และก็สี่หกในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับสามนะครับผมสายวิ่งสายรูดมาสามเก้าในรอบปกติ สำหรับสามตัวเข้าโต๊ดนะครับผมแอดมินให้ เข้าตรงๆเลยนะครับผม สามสี่หนึ่งนะครับผมในรอบปกติ ในรอบพิเศษนะครับผมขอโทษนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ให้อยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผม สำหรับหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็หนึ่งแปด สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับ ตัวกันนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่สามสองนะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหกหนึ่งสอง สามหนึ่งห้า แปดเจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งเจ็ดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ